วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันทีปีเก่าลืมทุกเรื่องเศร้าอย่าเคล้าคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขไม่ทั่วกันเฮ้ สุขไม่ทั่วกันเฮ้ สุขไม่ทั่วกันรื่นเริงทะเลิงสุขใหม่ รื่นเริงทะเลิงสุขใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญรวมกันทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเชิดชันพี่น้องร่วมชาติเดียวกันพี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันอายน้อยทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อย
โยกโยก อ้าวโยกเร็วทีมไหนทีมไหนไม่โยก ดูด้วยค่ะทีมไหนไม่โยก เออทีมไหนไม่โยก อ่าเต้นให้เหมือนปหกเอ๊ะเอ๊ะ เออ โอ้โห อ่า บีแพ้แล้วจ้า อ่าบีลุก เร็ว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  เร็ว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  อ่า
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่
อ่า
อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบก
โบ อ้าว เออ
โบกโบก
เออเออเฮ้ยทำไมมันยาวจังเงา
โบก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 ลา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 
เอ้า
ท่าต่อไป
เกมนะคะเรามีรางวัลพิเศษ ทำทำทำมาอยู่ในมือของคุณครูเลย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาจะออกมาเดินเฉยๆมาถือว่าสละสิทธิ์โอเคไหม พระชละดอนตุ้มพลาย อ่ามาเลย เออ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  เออเออเออ เออท่าธรรมดาไม่เอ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 าเออธรรมดาไม่เอาเออ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเร็วงุ้งงิ้ง เออ
ส่งให้พี่เนี่ย
ส่งแล้วส่งเลยส่งเลย
อ่ะทุกคนนั่งลง อ่ะเดี๋ยวผู้โชคดีลูก
ต่อให้คนที่สิบนับจากขวามือเต้นเป็ดค่ะ
โอ้โห คนที่ อ่ะคนแรกคนแรกนะคะ เดิน
แท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งแต่แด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 ่โอ้โห ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้ครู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 อะ
รักคุณครู
ครูอะไร ครูอะไร
ออ่าง
อ่ะคำถามเอาแบมือ อ่ะทาให้ตัวเองสวยๆโอ้ ยไปแล้ว
เอาเลย
มารับรางวัลจ้า มารับรางวัลจ้า มารับรางวัลจ้าขอบคุณค่ะ อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้นะเอ๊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 ะ
เดี๋ยว
เรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะ อ่าอย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้ นักเรียนช่วยกันดูด้วยนะ เร็ว อ่า ใครใครใคร อ้าวพร้อมยัง โยกด้วยค่ะ ใครไม่โยกใครไม่เต้นถือว่าผิดกติกา เออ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  เออ
ถอยห่างหน่อย
อย่า เก้าอี้โอ้ อ้าวเดี๋ยวคุณครูก็จะจับออกแล้ว โอ้ มีชื่อทุกคนนะคะลูก ก่อนไง warm ก่อน warm ก่อนเออ warm ก่อนเออ เออ warm ก่อน warm ก่อน เออ warm อาทิตย์ warm ขา พร้อมยัง เอวหน่อย เมลอน เมลอนหน่อย เออเร็ เร็วเร็ว ใส่ให้ถูกด้านด้วยใส่ถูกด้านด้วยอ้าวใส่ถูกด้านด้วยเออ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  เวลาถอดระวังนะอันอันอันข้างในจะออกมาด้วย แล้วนั่งค่ะนั่งนั่งนั่ง เร็ว
รักรัก
ดูด้วยนะมันมีข้างหน้าข้างหลังนะ เอาเหลือสามคนจ้า ทางโน้นเหลือกี่คนจ้า เร็วเร็ว ผิดด้าน เหลือกี่คนเหลือกี่คน แก้ตัว เออเดี๋ยวมีรอบแก้ตัว เออเดี๋ยวมีรอบแก้ตัว อ่าทีมเออยากแก้ตัวไหม อยาก แหมมันก็จะต้องมีบ้างไหมอยากได้ชัยชนะ อยากได้ชัยชนะเราก็ต้องต้องแบบเสียสละบ้าง ขอเสียงหน่อยค่ะ หมดเวลา มันก็ต้องมีการ battle กันมากระเป๋าออส อ่ามันก็ต้องมีการสู้กันหน่อยนะ battle battle น่ะเขาเรียก battle น่ะ battle น่ะ อ้าวเร็วทีมไหนไม่ขยับทีมไหนไม่ขยับ อ้าว เนี่ยลงเลย ลุงใหม่พบคุณกบหน่อยค่ะโรงอาหาร ลุงใหม่ ลุงใหม่อยู่ตรงไหนเอ่ย เราแล้วเต็มที่เลย เมลอนจีเมลอนเมลอนเลยอินดี้อินดี้รอบหน่อยอินดี้ อินดี้ภาษา ภาษารอบหน่อย เออภาษา ไอ้น้าน้ารอบหน่อย อ้าวสู้เขาสู้เขา อ้าวใครลืมพูดสิ อย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉยเวลาเป็นเงินเป็นทองอย่ายืนเฉย อย่ายืนเฉย อนุบาลอย่ายืนเฉยลูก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 